สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กระดานที่ 1 เริ่มขึ้น เราเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับ เราเป็นฝั่งเดินก่อน เราจะขึ้นทรง มาตรฐานนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จะเน้น การขึ้นหมากทั่วๆไปนะครับ หมากมาตรฐานหมาก3ตัวเรียง ซึ่งไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับ ตัด7ไป นะครับจะได้เล่นง่ายๆเนาะ จะได้เล่นง่ายๆขึ้นไปครับ สำหรับให้ผู้ที่กำลังฝึก มาตรฐานเดินก่อนแล้วก็3ตัวเรียงเดินหลังจะได้เอาไป เล่นได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ให้เราทำแบบนี้นะครับ เดินให้กินถ้าเขาขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เดินให้กินทรงนี้นะครับซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบ ในการคุมจังหวะเข้าฮอตนะครับ เราจะเดิน19 16ไปกดทับไปกดดัน หมายเลข8นะครับ ให้เขาอยู่ยากพูดง่ายๆ เสียงหมากัดกันนะครับ <laughs> ตอนนี้เรากดดันหมายเลข8ได้เยอะนะครับ นั่นแหละครับทำให้เขาต้อง ออกมา เข้ากินเรานะครับ อันนี้มีอยู่ในตำราทั่วไปเลยนะครับที่ เกี่ยวกับการสอนการเล่นหมากฮอส3ตัวเรียง พบมาตรฐานหรือว่ามาตรฐานพบ3ตัวเรียง จะมีสูตรตัวนี้อยู่นะครับ ไปศึกษากันได้นะครับ มานี่เราก็ ไล่กินตัวนี้ครับผม เดินมานี่ เราก็ต่อ2ไป เรากินนี่ เรียบร้อยครับเราชนะแล้วเกมนี้ เอาละครับคู่แข่งยอมแพ้แล้วนะครับ ต่อไปเราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับเดินหลัง ขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะเดิน3ตัวเรียงนะครับ3ตัวเรียง มานี่ ไปเลยครับ เขาก็จะตัดนะครับเจอคนเดิมนี่แหละ แต่ว่าผมถนัดเดินดาวเหนือเนาะผมจะขึ้นดาวเหนือนะครับ หลายๆท่านอาจจะขึ้น6ไป10แต่ผมขึ้น3ไป7จะเป็นการเล่นดาวเหนือนะครับผมถนัดตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจดาวเหนือก็เอาไปฝึกได้นะครับ นั่นแหละครับ เขายกหางกลางปีกมาแล้ว ตัวนี้เรา ต่อไปก่อนเผื่อได้ร่มเผื่อได้ร่ม นะครับ ได้ร่มก็คือ94นี่แหละครับ94 2มา6 8ไป12นะครับตัวนี้เป็นการทิ้งร่ม ทำให้เราช่วงชิงจังหวะ เข้าฮอตได้ก่อนนะครับ ช่วงชิงจังหวะเข้าฮอตได้ก่อน <coughs> มาครับ ไปครับผม ตัวนี้ลงไปนี่ ไปเข้าฮอตตัวที่2นะครับ มานี่ ดักหน้าไว้ก่อน ดักหน้าไว้ไม่ให้เข้าฮอต ได้ง่ายๆนะครับ ขึ้นไปนี่ ลงไปนี่เลยครับ มานี่ ถอยมาก่อน กลัวเขาฆ่าฮอตเหมือนกันครับ เฮ้ยฆ่าไม่ได้นี่เนาะ ผมก็ลืมไปว่าถ้าเขาเดิน27 23มันเราก็จะกิน2ได้ <laughs> ลืมนะครับ ลืมจริงๆมานี่ เข้าฮอตไป เอาแล้วครับ แทงออกมาเพื่อที่จะมาเข้าฮอต บังคับเข้าฮอตครับ เข้าฮอตไปแล้ว ถอยมานี่ เดินให้กินนี่ ชนะแล้วครับ ได้กิน2ต่อ อย่าบอกนะว่าปล่อยเวลาหมด โอเคครับ ขอบคุณครับที่ไม่ปล่อยเวลาหมด มาครับ คู่ที่2นะครับ คู่ที่2มาแล้ว เราเน้นเดินมาตรฐาน เน้นเดิน3ตัวเรียงนะครับ เอาละครับ รอคู่แข่งแป๊บหนึ่ง ไปเลย คู่แข่งคล้ายๆกำลังคิด นานน่าจะเป็นกองโจร งั้นเราก็ยกสูงนะครับ งั้นเราก็ยกสูงไปเลย เป็นย่อสั้นนะครับ เป็นย่อสั้น มานี่ ขึ้นไปครับ เราเป็นมาตรฐานหลังนะครับ เดินหลังแต่ว่าได้ขึ้นมาตรฐาน เพราะว่าคู่แข่ง เดินก่อนเดินทรงย่อๆไม่ยอมขึ้นสูงนะครับ เดินทรงย่อไม่ยอมขึ้นสูง หนีออกไป แทรกกิน ไปครับ ไปนี่ครับ หุบเข้ามาตัวนี้ ไปนี่ครับ เตรียมยิงสอง เตรียมยิงสองยิงสอง ขึ้นมานี่ เตรียมยิงสองฝั่งนี้ แบบนี้ ถ้าแบบนี้เราไปเข้าฮอตดีกว่านะครับ ถ้าแบบนี้เราไปเข้าฮอตดีกว่า โผล่มานี่ เข้าฮอตไปแล้วครับ โผล่ออกไป งั้นเรา ต่อสองตัวนี้ก่อน โอเค ขึ้นมานี่ ลงไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับ เดินให้เรากิน3เลย1 2 3แสดงว่าคู่แข่งปล่อยจอยยอมแพ้นะครับ เกมที่4นะครับ เกมที่2ของคู่ที่2ก็คือเกมที่4ของวิดีโอชุดนี้ ขึ้นไป ทำท่าเหมือนจะเดินกองโจร ขึ้นไป มาแล้ว ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ ต่อมานี่ ต่อขึ้นมา ออกไปครับ เฮ้จริงๆต้องเดิน25 21นั่นนี่ลืมนะครับเดินรีบไปนิดนึงจริงๆต้องเดิน25 21นะครับ ไม่ใช่เดิน18 14ผิดนะครับตัวนี้ผิด แต่เดี๋ยวจะแก้สถานการณ์ไปก่อน จริงๆตัวที่ดีที่สุดก็คือเดิน25 21เมื่อสักครู่นี้นะ ลองเดินดูซิว่าจะยังทันไหม <laughs> จะยังแก้ได้ไหม เขาเข้ากิน ต่อไว้ก่อนครับผม ต่อไว้ก่อนต่อไว้ก่อน <coughs> อาจจะมีเสียงรถเสียงลานิดนึงนะครับ ต้องขออภัย นะครับต้องขออภัย มานี่ ไปเข้าฮอตครับ เข้าฮอตไป เตรียมตัวฆ่าฮอต ตัวนี้ก็ ต่อเลยเนาะต่อ2เลยก็ได้มั้งนะครับ ต่อ2ก่อนเลยดีกว่าเพื่อคุมจังหวะที่ดี ไปนี่ครับ ที่เหลือเราก็ไล่2หมากนี้เข้ามุมก็จบนะครับ เบอร์3กับเบอร์20ไล่เข้ามุมเฉยๆ เนี่ยครับอยู่มับละ เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ สวัสดีครับมาถึงคู่ที่3นะครับ คู่ที่3ของการบันทึกวิดีโอคู่ ในวิดีโอการเล่นหมากฮอสออนไลน์คู่นี้ในชุดนี้นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่3เราเน้นการเดิน3ตัวเรียงกับมาตรฐานนะครับ เราเน้นการเดิน สามเรียงกับมาตรฐาน ตัวนี้สามเรียงพบอีปุ้มนะครับ สามเรียงมาตรฐาน สามเรียงพบอีปุ้มตอนนี้ ขึ้นมา นี่ ขึ้นไปครับผม ต่อมาไหม19 15ไม่ต่อนะครับไม่ต่อ ไปนี่ครับ ถ้าไม่ต่อก็ขึ้น3มา7มานี่ครับผม ไปครับ ขึ้นไป เอาต่อตัวนี้มา ต่อตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ฉีกกินนะครับ ฉีกกินฉีกกิน ต่อไหม ขึ้นไปครับ ต่อไว้นะครับต่อค้ำไว้ก่อน ต่อค้ำไว้ดอกนี้ ตัวนี้อุดขึ้นมา14 17นะครับอย่าเดิน10 15เพราะงั้นเราจะโดน เราเข้ากิน2เขาต้องปิด แล้วเสีย1นะครับ เขาต้องปิดนั่นแหละครับ เขาก็เสียไป1ตัว เอาละครับมานี่ กินคนละตัวแล้วได้กินฟรี1ตัวนะครับ เราได้กินฟรีอีก1ตัว โอเค คู่แข่งยอมแพ้สำหรับเกมนี้ ไปครับกระดานสุดท้ายสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ คู่แข่งน่าจะตัดหน้าหรือเปล่าไม่ตัดนะครับผม ไม่ตัดไม่ตัด เป็นทรงอะไรเอ่ย ทรงอีหยังน้อนี่ <laughs> อีหยังน้ออีหยังน้อนี่น้อ ทำไมมันเอียงมาฝั่งเดียวแบบนี้ เราต่อดีกว่าเนาะเราต่อออกไปก่อนนะครับ ต่อออกไว้ทรงนี้ ขึ้นมา เราร่มดีกว่าไหม22 17ให้กินเดี๋ยวลองนึกดูก่อนนะ30 25ให้กิน28 24เขากินไปตก15เรากินไปตกหมายเลข3โอเคครับ น่าจะโอเค นั่นแหละครับสวยงาม ขึ้นมานี่ ขึ้นไปครับผม มานี่จะฆ่าฮอต เดินหน้าต่อ ขึ้นมานี่ ค้ำสองไว้ก่อนหนึ่งค้ำสอง ขึ้นมานี่ หนีมาเดี๋ยวเขาฆ่าฮอตนะครับ ขึ้นมา ไปเข้าฮอตตัวที่สอง เขาหลบออกมาตัวนี้ ลงมาก่อน หนีมานี่ เข้าฮอตครับผม ขึ้นมา จับกินสองครับ ขึ้นมานี่ จับกินหนึ่งตัว